ข่าววันนี้เป็นข่าวที่น่าสลดใจมากนะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดหนองบัวลำภู ซึ่งเป็นอดีตตำรวจนะครับ ยศเนี่ย 10 ตำรวจโท 10 ตำรวจเอก อาจจะยังไม่แน่ชัดมากนัก แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นครับว่ายศเท่าไหร่ เพียงแต่ว่า ผู้เสียชีวิตมากกว่า 20 คนนะครับ ที่ต้องสูญเสียจากเหตุการณ์นี้ แล้วตำรวจไล่ล่าตัวผู้ก่อเหตุจนกระทั่งว่าทราบว่าช่วงบ่ายๆที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้ ปลิดชีพคนในครอบครัวตัวเองทั้งลูกและก็ภรรยารวมถึงจะ ตัดสินใจ นะครับปลิดชีพตัวเองตามไป ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าหดหู่มากครับ แล้วก็คำถามที่สังคมจะต้องถามมากขึ้นหลังจากนี้ไปคือ เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นมา 3 ปีติดแล้วนะฮะ ที่เป็นลักษณะเดียวกันนี้ แล้วเป็นอดีตเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ รอบที่จากคลั่งโคราชเนี่ยเป็นรอบที่อยู่ในการเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ก็มีเหตุจูงใจ แต่ครั้งนี้เราไม่ทราบได้เลยว่ามีเรื่องส่วนตัว หรือมีเรื่องโกรธแค้นอะไรในจุดนั้นที่ไปก่อเหตุที่ศูนย์เด็กเล็กนะครับ ก็อาจจะพาน แล้วทีนี้เนี่ยหรืออาจจะวิเคราะห์กันต่อไปว่ามันมีปัญหาสะสมอะไรมากกว่านั้นหรือไม่ ในวงการที่ตัวเองเคยทำงาน นะครับ ในการเป็นตำรวจหรือ นะครับมีปัญหาทางจิตอื่นๆตามมา ซึ่งตอนนี้ยังไม่แน่ชัดนะครับ เดี๋ยวดูรายงานข่าวกันก่อนครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น 12:30 น.ของวันนี้นะครับ 6 ตุลาคม ผู้สื่อข่าวรายงานเหตุที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น แต่ว่าเป็นเรื่องที่โอ้น่าติดตาม เพราะว่ามันเกิดอะไรขึ้นในวงการอีกแล้วนะครับ เกิดเหตุ กราดยิงในศูนย์เด็กเล็กแห่งหนึ่งในอบต.นากลางตำบลอุทัยสวรรค์อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายราย ทั้งเด็กๆและก็ผู้ใหญ่ เพราะว่าอยู่ในศูนย์เด็กเล็กนะครับ ตอนนี้คนร้ายหลบหนี เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังระดมเข้าตรวจสอบและล่าตัวคนร้าย ซึ่งแน่นอนว่าลงไปขนาดนี้ข่าวใหญ่แบบนี้ต้องล่าให้ได้อย่างรวดเร็วนะครับ นี่คือเหตุการณ์ที่ โอ้น่ากลัวกว่ากรณีจ่าคลั่งด้วยซ้ำนะครับที่โคราชนะครับ รอบนี้เนี่ยได้มีการประกาศแจ้งเตือนให้ประชาชนชาวหนองบัวลำภูและจังหวัดใกล้เคียง เฝ้าระวังรถกระบะวีโก้ 4 ประตูสีขาวทะเบียน 6 กไก่ทธง 6499 กรุงเทพมหานคร ถ้าพบเห็นเนี่ย ให้ทุกท่านได้รีบแจ้งตำรวจหรือหมายเลข 191 ครับ ต่อมาเวลา 12:50 น.ตามลำดับนะครับสำนักงานประชาสัมพันธ์หนองบัวลำภูได้รายงานว่าเหตุการณ์นี้ครับเป็นคนร้ายคลั่งใช้อาวุธปืน และมีดทำร้ายครูและนักเรียนภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยสวรรค์อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภู ซึ่งเบื้องต้นมีผู้เสียชีวิตแล้วนะฮะโหดมากครับ 26 ราย เสียชีวิต 26 ราย เป็นเด็กในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน 23 ราย และครูผู้ดูแลเด็กจำนวน 2 รายครับ เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลอุทัยสวรรค์จำนวน 1 ราย ทราบชื่อผู้ก่อเหตุก็คือ 10 ตำรวจโทปัญญาเป็นอดีตตำรวจสถานีตำรวจภูธรแห่งหนึ่ง ในจังหวัดหนองบัวลำภูนั่นแหละครับ ย้ำว่าเป็นอดีตตำรวจนะครับ 10 ตำรวจโทปัญญา ขณะนี้อยู่ระหว่างการหลบหนีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและก็ตำรวจกำลังออกติดตามจับกุมผู้ก่อเหตุในครั้งนี้ครับนะครับ กระทั่งล่าสุดเวลา 14:55 นาทีครับผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าทางผู้ก่อเหตุเนี่ยนะฮะซึ่งยศทางตำรวจอาจจะเดี๋ยวความชัดเจนอาจจะมาทีหลังว่าเป็น10ตำรวจโทหรือ10ตำรวจเอกกันแน่นะครับ คือได้ยิงครอบครัวตัวเองทั้งลูกแล้วก็ภรรยานะครับ ก่อนจะยิงตัวเองตามไป ก่อนจะยิงตัวเองตามไป ซึ่งแน่นอนว่าถ้าสรุปเรื่องแบบนี้เนี่ยผู้ก่อเหตุคลั่งแล้วยิงที่ศูนย์เด็กเล็ก แล้วตามมาดับชีวิตครอบครัวตัวเองก่อนจะดับตัวเองตามไป โอ้เป็นเหตุที่น่าสลดมากนะครับ